สมมุติถ้ามีใครสักคนเนี่ยสอนคุณว่านี่คือทางตรงสู่ความสำเร็จเฮ้ยทำอย่างนี้งี้งี้แล้วคุณจะเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ ผมบอกเลยว่าคุณโดนโกหกแล้วไม่จริงไม่มีผมฟันธงไม่มี อ่ะคุณคิดง่ายๆถ้ามันมีใช่ไหมทุกคนก็ต้องไปทางนั้นทุกคนมันก็รวยเละกันหมดทุกคนแล้วสิ คุณถูกโกหกแล้ว หรือเขาไม่โกหกคุณแต่หนทางของนั้นมันคือหนทางของเขามันไม่ใช่หนทางของคุณแต่ละคนมันก็จะมีหนทางที่จะประสบความสำเร็จที่ไม่เหมือนกัน Way to success เอาจริงๆมันไม่มีเส้นทางเป๊ะๆนะผมเรียนทุกอย่างผมหาทุกอย่าง เทคนิคเอาทุกอย่างทุกวิชา indicator Elliott Wave ผมตามหามันผมตามหามันยิ่งตามผมยิ่งไม่เจอ เฮ้ยผมควรจะเปลี่ยนวิธีที่จะตามหาความสำเร็จหรือเปล่าผมก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ยทำไมเราจะต้องไปเรียนวิชาเขาเราเอาไปเรียนเขาเราเอาไปเรียนเขาเลย success ใช่ไหมแทนที่เราจะไปซื้อคอร์สเขาเหมือนปกติใช่ไหม ผมเอาใหม่เลยผมปฏิวัติเลยผมทำทุกอย่างเพื่อให้มีโอกาสที่อยู่ใกล้ๆคนที่ประสบความสำเร็จเพื่อจะศึกษาเขา ถ้าเป็นคนอื่นใช่ป่ะเขาก็ไปเรียนกับอาจารย์ท่านนู้นท่านนี้อาจารย์คนไหนเก่งเราก็ไปเรียนกับเขาใช่ไหมปกติใช่ป่ะแต่ผมเนี่ยไม่ได้ไปเรียนแบบนั้นแล้วไงเพราะผมผมเรียนมาแล้วอะสมมติคนเนี้ยสอนวันเดียวก็จบแล้วอะวิชาหนึ่งอะสมมตินะ ผมก็เลยขอว่าอาจารย์ผมไปเป็นผู้ช่วยได้ไหมเพื่อที่ไปเรียนกับอาจารย์เนี่ยซ้ำๆซ้ำแล้วอาจารย์ก็มีความรู้สึกเอออะลูกศิษย์มาเรียนซ้ำคุณก็จะได้เก่งขึ้น ผมไปเรียนซ้ำแทนที่ผมจะจ่ายค่าคอร์ส ซ้ำๆผมก็เอางานของผมไปแลกเอาความสามารถของผมไปแลกใช่ไหมผมเป็นผู้กำกับมาก่อนผมก็ไปกำกับภาพให้เขาไปทำเฟซให้เขา ไปสร้าง character ให้เขาไปถ่ายวิดีโอให้เขาแต่ทำทุกอย่างทำไงก็ได้ให้ผมไปอยู่ในห้องเขาอะทั้งวันอะเขาสอนเมื่อไหร่ผมอยู่ในห้องเขาอะ คนหนึ่งอยู่ตรงนี้เป็นผู้หญิงอยู่ตรงนี้อีกคนหนึ่งเป็นผู้ชายอยู่อีกจังหวัดหนึ่งเลยเว้ย และมีเพื่อนผมคนหนึ่งที่เทรดสำเร็จอะเป็นอาแปะขายน็อตน่ะ ผมก็ไปนั่งขายน็อตอยู่กับมันเลยเว้ยใช้ชีวิตอยู่กับมันเลยเว้ย เอ้ยกูอยากรู้ว่ามึงขายน็อตเนี่ยเปิดกราฟเงี้ยเปิดไม่เป็นเลยทำไมมึงเทรดสำเร็จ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 เฮ้ยเส้นทางเป็นยังไงวะ เฮ้ยผมเจอไงรู้ป่ะ ปรากฏว่าไอ้สามคนเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันเว้ยคือเขามี mindset ที่เหมือนกันอะ สามคนเนี้ยเทรดหัวเราะตลอดเวลาไม่เคยเศร้าเลยอะคนพวกนี้ไม่มีความกลัวคนที่จะเทรดสำเร็จ way to success คือหนึ่งคุณต้องไม่มีความกลัวคุณต้องไม่ได้เทรดด้วยความกลัว อันนี้ผมฟันธง คือคนพวกนี้สามารถควบคุมจิตใจได้มีความยับยั้งชั่งใจ เทรดได้ก็ระมัดระวัง เพื่อนผมเอาแปะทุนเทรดเขาประมาณแบบว่าคือไม่ถึงแสนบาทอะได้กำไรเดือนหนึ่งประมาณสี่ห้าหมื่นเงินต้นทุนหนึ่งแสนบาทอะได้กำไรเดือนละสี่ห้าหมื่นยังบอกได้นิดเดียวต้องระมัดระวังทุนก็น้อยโอ้โหแม่งรวยเป็นสิบล้านร้อยล้าน ดูมันคิดดิ เขามีความไม่ประมาทอยู่ตลอดเวลาแล้วทุกคนเหมือนกันไม่ประมาทระวังตลอดเวลา นี่ผมไปนั่งไปนอนบางคนผม ผมไปอยู่เป็นเดือน เพราะผมเชื่อในกฎยี่สิบเอ็ดวันมันเราต้องศึกษาเขาเกินยี่สิบเอ็ดวันเราถึงจะเข้าใจเขา ซึ่งเขาอะ ไม่รู้หรอกว่าผมไปไปอยู่กับเขานานๆงี้เพื่ออะไรบางทีเขายังถามผมเลยเฮ้ยคุณมาอยู่กับผมนานๆคุณจะได้อะไรเนี่ยผมบอกไม่เป็นไรผมได้ เอ้ยสามอย่างนี่แหละ พอมันเริ่ม คือเวมันเริ่มมาปุ๊บใช่ไหม เราก็เริ่มมองเห็นอะไรบางอย่างซึ่งเราไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างหนังสือในบ้านผมอะ Trading the Zone ของ Mark Douglas ผมซื้อมาตั้งนานแล้วผมอ่านอย่างนี้ก็ไม่เข้าใจตอนนี้ผมรู้แล้วว่าเฮ้ย คนพวกนี้มันมีโซนมันอยู่ในโซนของมัน คุณอยากรู้ไหมว่าโซนคืออะไรผมอธิบายคุณก็ได้ง่ายๆคุณ คุณดูฟุตบอลไหม คุณรู้จักกูตินโญ่ไหม ไอไอดาราที่มันยิงประตูเก่งๆโซนของมันคืออะไรรู้ป่ะเมื่อมันยิงประตูได้เว้ยไม่รู้ว่ามาท่านี้กูซัดซ้ายโค้งยิงเข้าไปยิงเข้าไปนั่นแหละคือโซนของมันนั่นแหละมันคือเข้าโซนมันบอกไม่ได้ว่ามันมันจะต้องเลี้ยงไปทางซ้ายเลี้ยงไปทางขวามันบอกไม่ได้ นั่นแหละมันคือโซน
จังหวะจบก็ต้องชมครับว่ายิงคมจริงครับ เข้าขวาคูตินโญ่ปั่นลูกเล็กโอ้โห นี่ครับลูกทีเด็ดของแกครับปั่นหน้ากรอบเขตโทษครับ มาเรื่อยๆคูตินโญ่ทั้งยิงทั้งจ่ายครับ ความมั่นใจมาแล้วครับ
คุณไม่ต้องไปเรียนศึกษาเทคนิคอะไรมากมายหาท่าของคุณเลยเหมือนกันท่าดาวซันโวกับท่าที่คุณจะเทรดเนี่ยเหมือนกันเลยมาท่านี้เมื่อไหร่คุณซัดมาท่านี้เมื่อไหร่คุณซัดคุณก็เก็บกำไรแค่นี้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 ไปเรื่อย เนี่ยคือ your way เนี่ยทางของคุณเชื่อผม แล้วผมมีอะไรอีกเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่าให้คุณฟังโอเค